และนี่ก็คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มทั้ง 3 คนที่เป็นเพื่อนกัน แต่ทั้ง 3 คนนั้นมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คนแรก เจ๋ง เด็กหน้าห้อง นักเรียนดีเด่น ผู้ที่ได้รับรางวัลมากมาย ผลการเรียนดีเด่น นักเรียนมารยาทงาม ทั้งยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ แข่งตอบคำถามทางประวัติศาสตร์ แข่งขันสุนทรพจน์อังกฤษ แข่งขันทางด้านวิชาการระดับเหรียญทอง ในสาขาวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ถ้าให้พูดยาวกว่านี้ก็คงไม่จบ หลังจากรู้จักเจ๋งกันแล้ว ถ้างั้นมารู้จักโจกันต่อเลยดีกว่า โจ เด็กหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาคนนึงคนหนึ่ง การเรียนก็แบบธรรมดากลางๆ ไม่มีอะไรโดดเด่น เวลาเรียนก็เรียน แต่ก็นะ อาจจะมีหลับบ้างเป็นบางเวลา
ครับอาจารย์
ไอ้จึง จะมาใส่แล้วนะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเธออะ เป็นแค่นักเรียนอะหัดมาสักเช้าก็สิ เห็นเพื่อนไหม มานั่งเรียนกันเนี่ย
ที่จริงอ่ะผมไม่ใช่นักเรียนธรรมดาธรรมดาหรอกนะผมอ่ะเป็นลูกผอ
คนสุดท้ายเนี่ยแหละครับ ตัวจี๊ดเลย เจิ้งลูกผอ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบชิวๆกับทุกอย่าง การเรียนไม่แตะนะ แต่ส่วนเรื่องเล่นเนี่ย เป็นที่หนึ่งเลย
เอาละนักเรียน อีกไม่กี่วันก็ใกล้วันสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะ อย่าลืมตั้งใจอ่านหนังสือด้วยนะ ขอให้โชคดี
ใกล้สอบเข้ามหาลัยแล้ว อยากเข้าคณะอะไรเหรอเจ๋ง
อย่างกูอ่ะต้องคณะแพทย์เด็กมอดังๆและท็อปๆของประเทศอ่ะ แล้วนายล่ะโจ
อยากเข้าคณะบริหารธุรกิจอะแต่ว่าก็ไม่ได้กดดันตัวเองหรอกนะก็ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว
แล้วนายล่ะเจิง
เออน่าเบื่อว่ะพวกมึงก็เครียดอะไรกันนักหนา ไม่สนใจทำไมเรื่องพวกเนี้ยไร้สาระดูกูนี่ชิวๆทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอ่ะ
ใช้ชีวิตแบบนายเนี่ยนะน่าเป็นห่วงจะตาย หัดตั้งใจเรียนบ้างดิเป็นลูกผอแล้วจะทำไปได้ทุกอย่างเหรอ
ทำไมอิจฉาเหรอ ฮะ
ไอ้เจิ้งนายไม่มีสมองเหรอมึงคิดได้แค่นี้เองเหรอวะ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันจะสายแล้วไปเข้าเรียนก่อน
วันสอบก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เจ๋งตั้งใจอ่านหนังสืออย่างหนักทั้งวันทั้งคืนโดยไม่พัก ตัดภาพมาที่โจ มีอ่านหนังสือบ้าง แล้วก็มีการรีแลกซ์ผ่อนคลายไปด้วย ส่วนเจิ้งก็เล่นเกมและทำตัวชิลๆไม่สนโลกเช่นเคย และแล้ววันสอบก็มาถึง
สอบเสร็จแล้วสบายจังวะ เจ้ยเจ๋งสอบไงบ้างวะ
เฮ้ยชิว5 นาทีก็เสร็จละ นอนจนตูชาไปละ
ก็ไม่ค่อยได้ ตามที่หวังอ่ะ
เฮ้ย มึงอย่าเครียดดิวะมึงทำดีที่สุดแล้ว ชิวๆ
เออกูไม่ได้เครียดหรอกมึงบอกอย่างนี้
เย็นนี้หมูท้าเพื่อนฉลองสอบเสร็จไง
เออไปกินปะร้านไหนดีอะ
วันนี้ไม่ว่างอ่ะต้องติวเนื้อหาปีเข้าปีหนึ่งอ่ะ
ขยันจัดจ้า
ขยันจัดจ้า
วันประกาศคะแนนสอบ
คะแนนสอบออกแล้วเป็นไงบ้างวะ เป็นอะไรกันวะทำไมทำหน้ากันงั้นน่ะ
คะแนนกูตกต่ำเข้ามหาลัยดีๆสักที่ไม่ได้เลยวะ นี่เป็นเพราะกูไม่ตั้งใจเองแหละ พอเห็นพวกมึงติดมหาลัยแล้วกูว่าเพิ่งจะรู้ตัวนะ
เฮ้อ คะแนนฉันอ่ะแย่กว่าที่คาดไว้ว่ะ ถึงจะสอบเข้าคณะแพทย์ได้อะแต่ก็ไม่ได้เข้ามหาลัยระดับประเทศไว้หรอก ฉันคงโดนพ่อแม่เปรียบเทียบกับพี่ฉันอีกแล้วแน่เลย
เครียดเกินไปแล้วเว้ยที่มึงทำอยู่เนี่ยเพื่อตัวเองจริงเหรอวะ คิดถึงตัวเองบ้างดิอย่าโหมเกินไปแค่นี้ก็เก่งแล้วเพื่อน
โจขอบคุณมากนะ หลังจากนี้ฉันจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะ
ส่วนมึงเจิ้น เปลี่ยนตัวเองตอนนี้ยังทันนะ รอบต่อไปยังมีหลังจากนี้ก็พยายามให้เต็มที่อ่ะมึงหัวดีอยู่แล้ว
ขอบใจเพื่อนรัก
ว่าแต่ โจคะแนนเท่าไหร่วะ
เออนั่นสิ
ก็กลางๆนะไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้เลิศเลออะไรแต่ฉันก็ภูมิใจกับคะแนนที่ฉันทำนะฉันตั้งใจทำเต็มที่แล้วแหละ
เพราะมีโจนี่แหละ
ที่คอยเชื่อมความสัมพันธ์ของพวกเราเอาไว้